เปิดบ้านพี่เปียก ถอย ถอยจากโรงแรม
อันนี้อะไรครับ
เป็นซอสนะครับพาสต้าครับ Ocean ซอส Ocean มอสกา ซอส Ocean มอสกา
เนื้อลูกวัวค่ะ แล้วก็มีเสิร์ฟโอโอฟัวกรา on top ด้วยค่ะ
ครับ
เอ่อด้านล่างจะเป็นเนื้อลูกวัวค่ะย่าง แล้วก็ด้านบนจะเป็นฟัวกราค่ะ เป็นตับห่านแล้วก็เสิร์ฟกับเอ่อเกรวี่กับเอ่อ port wine ค่ะลูกค้าด้านนี้จะเป็นมันแมสค่ะ ด้านล่างเป็นมันอบ
ไม่มีหาย
มีแต่คนดีๆ
ถึงเวลา